เพราะการมีสุขภาพดีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด รับฟังสารพันเรื่องราว เคล็ดไม่ลับกับการดูแลตนเองง่ายๆ ได้ในรายการ HealthyTime ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime มาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ HealthyTime ค่ะ รายการที่รวบรวมเรื่องราวเคล็ดไม่ลับในการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆนำมาฝากกันนะคะเจอกันค่ะกับดิฉันอาทิตยา ปักกะทานังรับหน้าที่ดำเนินรายการทุกวันพฤหัสบดีนะคะทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ วันนี้เรื่องราวของเรานะคะที่มาพูดคุยกันในช่วงนี้นะคะสภาพอากาศเนี่ยก็เริ่มที่จะเรียกว่ามีความแห้งนะคะอากาศแห้งใช่ไหมคะบางท่านบอกว่าหนาวขึ้นนะเย็นขึ้นใช่ไหมคะทางตอนเหนือเองเนี่ยตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแล้วนะคะซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาเองเนี่ยก็มีการออกมาเตือนในเรื่องของการระมัดระวังเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะคะซึ่งเราเองในพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลเองก็ต้องระวังเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ใครที่แพ้เกี่ยวกับฝุ่นต่างๆเนี่ยก็จะมีอาการเกิดขึ้นนะคุณผู้ฟังอย่างดิฉันเองเนี่ยก็เรียกว่าเป็นหวัดตลอดสัปดาห์เลยทีเดียวนะคะเจ็บคอเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยสูดเข้าอ่าสูดฝุ่นละอองเข้าไปนะคะอันนี้เนี่ยก็ต้องระวังเช่นเดียวกันค่ะแน่นอนนะคะวันนี้เรื่องราวที่เราจะมาคุยกันนะคะก็เป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าใกล้ตัวกันมากๆเลยนะคะอย่างเช่นในช่วงแรกของรายการวันนี้นะคะช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงใกล้ที่จะสิ้นปีนะคะหลายๆท่านบอกว่าโอ้โหงานเยอะมากเลยนะคะต้องสะสางงานให้หมดก่อนสิ้นปีบางท่านก็บอกว่าเพิ่งจะปิดไตรมาสไปนะคะหรือถ้าเป็นของราชการเองเนี่ยเขาก็มีการสรุปงบประมาณกันไปนะคะแล้วก็ทำให้บางทีเองเนี่ยเราทำงานอย่างมากมายนะก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นโดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเรื่องของพฤติกรรมนะการกดแป้นพิมพ์หรือแม้กระทั่งการติดต่อกันด้วยมือถือด้วยแท็บเล็ตหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันก็ทำให้มีอาการหนึ่งซึ่งเรารู้จักกันดีแหละค่ะก็คืออาการของนิ้วล็อกนั่นเองค่ะซึ่งบางท่านเองบอกว่านิ้วล็อกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเอ่อสักพักก็น่าจะหายดีนะคะแต่ว่าทางนี้นะคะวันนี้จะมาคุยกันกับเรื่องราวนี้ซึ่งเปิดเผยโดยโรงพยาบาลรามคำแหงนะคะที่มีการออกมาเตือนว่านิ้วล็อกนั้นถ้าเกิดว่าไม่รีบรักษาระวังจะเกิดอาการนิ้วล็อกถาวรค่ะ คุณผู้ฟังคะหลายๆคนนะคิดว่านิ้วล็อกเนี่ยนะคะเป็นแค่โรคที่รบกวนการใช้ชีวิตประจำวันใช่ไหมคะมีแค่การปวดนิ้วกางนิ้วออกไม่ได้ก็คิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายไม่เห็นต้องรีบรักษาค่ะแต่ทราบไหมคะว่านิ้วล็อกเนี่ยยิ่งปล่อยไว้นานหรือว่ารักษาไม่ถูกวิธีนะคะจะทำให้ข้อที่ติดค้างเนี่ยงอไม่ลงข้อนิ้วยึดติดหรือว่าทำให้เส้นเอ็นแล้วก็ปลอกหุ้มเส้นเอ็นเสียหายถาวรค่ะแม้ว่าคุณจะรักษาด้วยการผ่าตัดก็อาจจะไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรนะคะนิ้วล็อกส่วนใหญ่นั้นเกิดจากพฤติกรรมหรือกิจกรรมที่ใช้มือทำต่อเนื่องเป็นเวลานานค่ะมักจะพบในผู้ที่ใช้งานนิ้วมือมากแล้วก็นานในท่ากำมือเช่นแม่บ้านนะที่ซักผ้าติดต่อกันนานนะคะช่างเย็บผ้าช่างไม้ช่างยนต์คนที่ถือของหนักเป็นเวลานานคนที่ทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ใช้คีย์บอร์ดพิมพ์งานเยอะๆนะคะแล้วก็ในคนรุ่นใหม่ที่ใช้มือถือค่ะเล่นแท็บเล็ตกันเป็นเวลานานแต่ละวันและผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานแล้วก็รูมาตอยด์นะคะก็มีโอกาสที่จะเกิดอาการนิ้วล็อกได้สูงค่ะ อาการนิ้วล็อกนะสังเกตกันนะคะระยะเริ่มต้นเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่อาการเจ็บหรือว่าปวดบริเวณโคนนิ้วมือนะคะมีอาการสะดุดเวลากำหรือว่าเหยียดนิ้วมือแต่ก็ยังสามารถเหยียดนิ้วได้เองค่ะกำมือแล้วไม่สามารถเหยียดนิ้วได้เองต้องใช้อีกมือมาช่วยง้างออกนะคะไม่สามารถกำมือได้สุดนะคะและอาจจะมีข้อนิ้วมืองอผิดรูปร่วมด้วยนะคะแม้ว่าการนิ้วล็อกจะไม่ได้ส่งผลถึงขั้นเสียชีวิตแต่ก็ทำให้เจ็บปวดแล้วก็สร้างความไม่สะดวกในการใช้ชีวิตไม่น้อยเลยค่ะช่วงแรกเนี่ยนะคะก็ยังพอใช้มืออีกข้างเนี่ยคลายล็อกได้นะคะแต่ถ้าปล่อยไว้นานไม่รีบรักษานะคะนิ้วก็อาจจะล็อกอยู่อย่างนั้นจนไม่สามารถคลายนิ้วได้ค่ะดังนั้นแล้วนะคะถ้าหากว่าเราเนี่ยเริ่มมีอาการที่ผิดปกติข้างต้นไม่ว่าจะมากหรือว่าน้อยนะคะแนะนำพบแพทย์ค่ะตรวจวินิจฉัยแล้วก็รับการรักษาที่เหมาะสมดีกว่านะคะโดยการรักษานิ้วล็อกนั้นนะคะถ้ามีอาการไม่มากเนี่ยอาจจะแค่พักการใช้งานมือข้างที่มีอาการนิ้วล็อกทำกายภาพบำบัดแช่น้ำอุ่นนะคะประคบร้อนหรือว่าทายาทานยานะคะแต่ถ้าอาการไม่ดีขึ้นอาจจะฉีดยาสเตียรอยด์เฉพาะที่เป็นการรักษาแบบชั่วคราวและมีข้อจำกัดก็คือไม่ควรฉีดยาเกิน สองถึงสาม ครั้งต่อหนึ่งนิ้วที่เป็นถ้านิ้วล็อกติดรุนแรงหรือว่าพังผืดหนามากฉีดยาไม่ได้ผลนะคะอาจต้องผ่าตัดรักษาด้วยวิธีการสะกิดนิ้วล็อกค่ะโดยฉีดยาชาที่มือแล้วแพทย์เนี่ยก็จะใช้เครื่องมือพิเศษสอดเข็มเข้าไปบริเวณโคนนิ้วที่มีอาการแล้วก็ใช้ปลายเข็มเนี่ยนะคะสะกิดปลอกหุ้มเอ็นนิ้วตัดปลอกหุ้มเอ็นอ่าเส้นเอ็นที่รัดเส้นเอ็นให้ขาดออกจากกันใช้เวลาไม่นานค่ะมีรอยแผลเล็กๆเท่านั้นนะคะทำเสร็จกลับบ้านได้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลแต่ถึงจะพูดแบบนี้แล้วก็ตามผู้ฟังคะเราก็ไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลยจนทำให้ร่างกายของเราเกิดอาการนิ้วล็อกเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าเราทำงานแบบนี้อาจจะต้องมีวิธีการนะในการที่จะยืดเส้นยืดสายนะคะหรือว่ายืดมือเหยียดมือของเรานะให้คลายจากอาการเกร็งนะที่อาจจะมีความเสี่ยงทำให้เราเป็นโรคนิ้วล็อกกันได้ค่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของการกินยาแก้แพ้นะคะทราบไหมคะว่ายาแก้แพ้นั้นมีกี่ประเภทแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเราแพ้ปุ๊บมีอาการแพ้กินยาแก้แพ้เลยดีกว่านะคะกินบ่อยไปมีอันตรายหรือไม่นะคะติดตามรับฟังเรื่องนี้กันในช่วงหน้าค่ะกับ HealthyTime ค่ะ
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime
HealthyTime ในช่วงที่สองของรายการค่ะคุณผู้ฟังคะในช่วงนี้นะคะเรามีเรื่องราวที่เกี่ยวกับการกินยาแก้แพ้นะคะเพื่อลดอาการที่บางท่านบอกว่าเป็นภูมิแพ้นะคะหรือว่าแพ้อากาศต่างๆคัดจมูกน้ำมูกไหลเมื่อไหร่หลายๆคนเนี่ยก็จะใช้บริการยาแก้แพ้ลดอาการดังกล่าวใช่ไหมคะแต่หลายคนเนี่ยก็ยังไม่ทราบถึงอันตรายซึ่งซึ่งมันแฝงมานะคะกับยาแก้แพ้เม็ดเล็กๆแบบนี้นั่นแหละค่ะถ้าเราใช้ไม่ถูกวิธีแถมยาแก้แพ้เนี่ยก็มีอีกหลายชนิดให้เลือกบริโภคด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยหยิบยกนะคะเรื่องราวของการทำความรู้จักยาแก้แพ้มาฝากกันค่ะข้อมูลนี้นะคะสนับสนุนโดย S Health นะคะโดยทางสนุก ดอท คอม ค่ะยาแก้แพ้คืออะไรคุณฟังคะก่อนอื่นเลยนะคะยาแก้แพ้เนี่ยช่วยในการรักษาอาการแพ้หลายประเภทค่ะตั้งแต่การแพ้อาการเล็กๆน้อยๆอย่างคัดจมูกน้ำมูกไหลนะคะไปจนถึงรักษาเยื่อจมูกอักเสบจากอาการภูมิแพ้ อาหารอาการแพ้จากอาหารแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะอาการผื่นแดงคันตามผิวหนังไอจามปากบวมหน้าบวมอาการเมารถเมาเรือและอื่นๆค่ะซึ่งยาแก้แพ้นั้นมีสองประเภทใหญ่ๆก็คือแบบที่ทานแล้วง่วงแล้วก็แบบที่ทานแล้วไม่ง่วงนะคะยาแก้แพ้ชนิดที่ทำให้ง่วงเนี่ยเป็นยาแก้แพ้รุ่นเดิมค่ะ ใช้รักษาอาการเยื่อจมูกอักเสบเนื่องจากภูมิแพ้ที่มีอาการคันจามน้ำมูกไหลผื่นลมพิษผื่นภูมิแพ้ผิวหนังอาการคันผื่นขึ้นเนื่องจากแมลงกัดต่อยสัมผัสพืชพิษหรือสัมผัสสารเคมีบางอย่างนอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถบรรเทาอาการเมารถและก็เมาเรือได้ด้วยนะคะตัวอย่างของชื่อยาแก้แพ้ที่ทานแล้วง่วงก็คือมีคลอเฟนิรามีนไดเฟนไฮดรามีนไดเมนไฮดริเนตไดอ่าขอไปค่ะไฮดรอกไซซีนทริโปรีดีนบรอมเฟนิรามีนคีโตติเฟนออกซาโทไมน์นะคะซึ่งแม้ว่าทานแล้วจะง่วงค่ะแต่ว่ายาแก้แพ้รุ่นเดิมแบบนี้เนี่ยจะสามารถรักษาการเมารถเมาเรือได้ดีกว่านะคะออกฤทธิ์ได้เร็วกว่าแบบที่ทานแล้วไม่ง่วงแต่ก็หมดฤทธิ์เร็วกว่าด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่ยาแก้แพ้ชนิดนี้ทำให้ง่วงเนี่ยเพราะว่ายาเนี่ยมันสามารถดูดซึมผ่านสมองได้มากกว่านั่นเองค่ะโดยข้อควรระวังนะคะในการทานยาแก้แพ้ชนิดที่ทำให้ง่วงค่ะไม่ควรใช้ยาติดต่อกันนานๆไม่ควรใช้ในผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการควบคุมเครื่องจักรขับรถห้ามใช้ร่วมกับยากล่อมประสาทยานอนหลับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ระวังการใช้ในเด็กเล็กนะคะโดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่าหกขวบเพราะจะทำให้เกิดภาวะหยุดหายใจขณะหลับหญิงมีครรภ์ที่ต้องการใช้ยาควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้งไม่ควรซื้อยามารับประทานเองนะคะควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้งก่อนใช้ค่ะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือยาแก้แพ้ชนิดที่ไม่ทำให้ง่วงหรือว่ายาแก้แพ้รุ่นใหม่ค่ะยากลุ่มนี้นะคะสามารถใช้รักษาอาการต่างๆได้คล้ายกับยากลุ่มดั้งเดิมค่ะให้ผลที่ดีกว่าในการลดผื่นลมพิษแบบเฉียบพลันและลดอาการคันได้เร็วกว่ายาอื่นในกลุ่มเดียวกันค่ะแต่ให้ผลบรรเทาอาการน้ำมูกไหลอาการเมารถเมาเรือได้ไม่ดีเท่ากับกลุ่มดั้งเดิมนะคะตัวอย่างของยาแก้แพ้ที่ทานแล้วไม่ง่วงนะคะก็คือเซทิริซีนเลโวเซทิริซีนเฟโซเฟนาดีนลอราทาดีนค่ะซึ่งยาแก้แพ้ชนิดใหม่นี้นะคะที่ทานแล้วไม่ง่วงเนี่ยแม้ว่าประสิทธิภาพนะในการแก้อาการเมารถเมาเรือจะด้อยกว่ายาแก้แพ้รุ่นเก่าแต่ก็สามารถรักษาผื่นแดงผื่นลมพิษบางชนิดแล้วก็แก้อาการคันผิวหนังได้ดีกว่านะคะและถึงแม้ว่าจะออกฤทธิ์ได้ช้ากว่าแบบที่ทานแล้วง่วงเนี่ยแต่ก็ออกฤทธิ์ได้ยาวนานกว่าค่ะอย่างก็ตามแล้วนะคะเมื่อเกิดอาการแพ้สิ่งสำคัญที่ต้องทำอันดับแรกก็คือสังเกตนะคะว่าสิ่งใดที่ทำให้เราแพ้นะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงเมื่อต้องเจอตัวการที่ทำให้แพ้ค่ะเลือกใช้ยาแก้แพ้อย่างถูกต้องหมั่นออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะพักผ่อนให้เพียงพอและถ้าต้องการใช้ยาเพื่อที่ต้องการจะทำให้นอนหลับนั้นแต่ในทางที่ถูกต้องนะคะต้องปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนค่ะเมื่อคุณต้องการใช้ยาก็จะเป็นการที่ดีที่สุดค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลนะคะที่เกี่ยวกับการกินยาแก้แพ้นะคะเลือกใช้ให้ถูกวิธีนะคะและถ้าอยากจะเห็นผลจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยแบบดั้งเดิมนะแบบทานแล้วง่วงนะคะก็สามารถใช้ได้ดีกว่านะคะแต่ว่าออกฤทธิ์ได้เร็วนะคะแล้วก็ ฤทธิ์เนี่ยไม่นานเท่าแบบกินแล้วไม่ง่วงนะคะแต่ว่ามีข้อแนะนำก็คือยารับประทานเวลาที่คุณจะทำงานอะไรที่ต้องใช้เครื่องจักรนะคะหรืออาจเสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงหน้า HealthyTime จะมาทำความเข้าใจนะคะเจ็บคอแบบไหนถึงกินยาปฏิชีวนะได้ค่ะ
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime
ช่วงสุดท้ายนะคะกับ HealthyTime ค่ะช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime ในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะเราจะพาคุณผู้ฟังนะคะไปทำความเข้าใจนะคะกับอาการเจ็บคอแบบไหนถึงสามารถกินยาปฏิชีวนะได้ค่ะการกินยาปฏิชีวนะเพื่อรักษาอาการเจ็บคอทั้งที่ไม่จำเป็นเป็นหนึ่งในพฤติกรรมเสี่ยงนะคะที่ทำให้เกิดปัญหาเชื้อดื้อยาค่ะซึ่งคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลได้ระบุนะคะว่าคนส่วนใหญ่นะคะถึงร้อยละแปดสิบเนี่ยมักจะมีอาการเจ็บคอจากไวรัสซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะหรือว่ายาต้านแบคทีเรียในการรักษานะคะเพราะนอกจากจะไม่ส่งผลต่อการรักษาแล้วก็อาจทำให้เกิดปัญหาเชื้อดื้อยาด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะเจ็บคอแบบไหนจึงสามารถกินยาปฏิชีวนะได้นะคะก่อนอื่นเลยนะคะเราต้องทำความรู้จักก่อนว่าอาการเจ็บคอจากการติดเชื้อไวรัสที่ไม่จำเป็นต้องกินยาปฏิชีวนะนั้นเป็นอย่างไร คอแดงนะคะทอนซิลบวมแดงหรือมีอาการร่วมที่อาจเกิดขึ้นอย่างเช่นมีไข้ต่ำๆนะคะมีอาการไอน้ำมูกไหลเสียงแหบอ่อนเพลียอาการเจ็บคอจากเชื้อไวรัสนั้นสามารถพบได้บ่อยกว่านะคะจากการเจ็บคอเพราะเป็นไข้หวัดธรรมดาเพราะฉะนั้นในควรพักผ่อนหรือว่าดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะสามารถกลั้วคอด้วยน้ำเกลือบรรเทาอาการระคายคอถ้าไอหรือมีน้ำมูกมากนะคะอาจจะกินยาแก้ไอหรือว่ายาแก้แพ้ซึ่งทั่วไปแล้วนะคะสามารถหายได้เองภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันค่ะส่วนการเจ็บคอจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ต้องได้รับยาปฏิชีวนะนะคะอาการก็คือมีอาการคอแดงค่ะมีจุดหนองที่ต่อมทอนซิลทอนซิลบวมแดงนะคะหรือว่ามีอาการร่วมที่อาจเกิดขึ้นอย่างเช่นมีไข้ที่สูงกว่า สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะคะไม่มีอาการไอต่อมน้ำเหลืองใต้ขากรรไกรหน้าบวมโตขึ้นหรือกดเจ็บนะคะอาการเจ็บคอจากเชื้อแบคทีเรียนั้นพบได้ไม่บ่อยเท่าการเจ็บคอจากเชื้อไวรัสควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรค่ะเพื่อประเมินความจำเป็นในการรักษาด้วยยาปฏิชีวนะนะคะทั้งนี้ค่ะยาต้านจุลชีพได้แก่ยาต้านแบคทีเรียหรือว่ายาปฏิชีวนะยาต้านไวรัสยาต้านเชื้อรายาต้านปรสิตเราทุกคนนั้นสามารถลดเชื้อดื้อยาได้นะคะโดยสามารถหยุดพฤติกรรมที่เสี่ยงทำให้เกิดเชื้อดื้อยาค่ะอย่างเช่นหยุดพฤติกรรมนะคะการซื้อยาต้านจุลชีพกินเองทั้งยาต้านแบคทีเรียหรือว่ายาปฏิชีวนะนะคะ หยุดพฤติกรรมซื้อยาต้านจุลชีพตามคนอื่นนะคะ หยุดรับประทานยาต้านจุลชีพไม่ครบขนาดหรือว่าระยะเวลาการรักษาค่ะบางคนเนี่ยซื้อมาทานนะคะทานได้แค่สองมื้อก็เลิกทานอันนี้เนี่ยเสี่ยงต่อการดื้อยานะคะไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของการรับประทานยาต้านจุลชีพที่ถูกต้องและเหมาะสมอันนี้ก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันค่ะการอมยาอมที่ผสมกับยาฆ่าเชื้อนะคะอันนี้ก็ไม่ควรนะคะเป็นไปได้อย่ากินเด็ดขาดนะคะการนำยาต้านจุลชีพชนิดรับประทานมาโรยแผล หรือใช้ยาต้านจุลชีพในปศุสัตว์ไม่ควรทำเด็ดขาดค่ะซึ่งถ้าหากว่าสงสัยนะคะภาวะติดเชื้อต่างๆควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรนะคะเพื่อประเมินความจำเป็นในการรักษาด้วยยาต้านจุลชีพหรือว่ายาปฏิชีวนะนั่นเองค่ะเป็นความเข้าใจที่เราหยิบยกมาเพื่ออธิบายให้ฟังนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะได้ยินว่าเอ๊ะเวลาเราเจ็บคอเนี่ยก็ขอยาฆ่าเชื้อหน่อยใช่ไหมคะ การกินบ่อยๆแบบนี้นะจะทำให้เราเนี่ยดื้อยานะแล้วถ้าหากว่าจะต้องจำเป็นต้องใช้จริงๆเมื่อฟังค่ะก็จะกลายเป็นว่าเราไม่สามารถที่จะทานยาตัวนั้นๆได้แล้วเนื่องมาจากว่าเมื่อทานไปก็ไม่เห็นผลนะเพราะว่าตอนนี้อ่าตอนที่เราเจ็บป่วยปกติเนี่ยกลับไปรักษาด้วยการทานยานะคะซึ่งนอกจากจะทำให้ดื้อยาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการรักษาอาการที่เกิดขึ้นด้วยค่ะและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะคะที่เราพูดคุยกันในรายการ Healthytime ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ Healthytime ค่ะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการ Healthytime ได้ใหม่ในทุกเช้าวันพฤหัสบดีทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีวันนี้ดิฉันอาทิตยาปกทานังและทีมงานลาคุณผู้ฟังไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าอย่าลืมนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะฝุ่นควันฝุ่นละออง พี เอ็ม เยอะขึ้นนะคะระมัดระวังสุขภาพกันด้วยนะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ ละครวิทยุเสริมสร้างการเรียนรู้วิธีการคุมกำเนิดแบบปลอดภัยกับรอบรู้เรื่องคุมกำเนิด รอบรู้เรื่องคุมกำเนิดตอนการทานยาคุมกำเนิด
ฮัลโหลเธอ เขาท้อง เขาเพิ่งตรวจเมื่อกี้ ใช่สิ ก็กินยาคุมฉุกเฉินไง เธอจะพูดแบบนี้ได้ไง จะไม่รับผิดชอบใช่ไหม
เป็นอะไรวิ่งมาหน้าตาตื่นไหนว่าไปเข้าห้องน้ำไง
ก็ไปเข้าห้องน้ำมาน่ะสิ
แล้วทำไมต้องวิ่งเหมือนหนีอะไรด้วย
คือตอนที่เข้าห้องน้ำอยู่อ่ะ เราได้ยินเสียงผู้หญิง
ผีเหรอ
ไม่ใช่
แล้วเสียงอะไรล่ะ
น่าจะเป็นเสียงผู้หญิงคุยโทรศัพท์กับแฟนน่ะ เท่าที่เราจับใจความได้นะ ผู้หญิงน่าจะท้อง
ไปแอบฟังเขาคุยโทรศัพท์กันเหรอ
ไม่ได้ตั้งใจแอบฟังสักหน่อย บังเอิญได้ยิน
จ้าแต่ถ้าเป็นแบบที่ฝ้ายได้ยินมาจริงๆนะก็น่าเห็นใจเขาถ้ายังไม่พร้อมที่จะมีก็น่าจะหาวิธีป้องกันให้ดีๆอย่าให้พลาดพวกเธอก็ด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงจ้ะ ปกติฉันกินยาคุมฉุกเฉินตลอด
ยาคุมฉุกเฉินกินบ่อยๆก็ไม่ดีจริงๆแล้วยาคุมหลักๆจะมีอยู่สามแบบแบบแรกคือยาคุมฉุกเฉินไว้กินในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นเช่นลืมป้องกันหรือป้องกันแล้วแต่ถุงยางอนามัยขาดอะไรแบบนี้แบบที่สองก็คือยาคุมแบบฮอร์โมนรวมคือมีทั้งเอสโตรเจนและโปรเจสตินแบบที่สามคือฮอร์โมนเดี่ยวคือมีแค่โปรเจสตินนอกจากนี้นะยาคุมกำเนิดเนี่ยยังแบ่งออกเป็นแบบยี่สิบเอ็ดเม็ดกับยี่สิบแปดเม็ดอีกด้วยแต่ถ้าขี้ลืมแบบฝ้ายอะนะเราแนะนำแบบยี่สิบแปดเม็ด
ทำไมล่ะ
แบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดคือทุกเม็ดเนี่ยจะมีตัวยา พอกินจนครบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดแล้วเนี่ยก็จะต้องหยุดยาไปเจ็ดวัน ซึ่งเราอาจจะลืมวันที่ต้องกลับมากินใหม่ได้ แต่ถ้าเป็นแบบ ยี่สิบแปด เม็ดนะ จะมีตัวยา ยี่สิบเอ็ด เม็ด ส่วนอีก เจ็ด เม็ดเนี่ยจะเป็นเม็ดแป้ง พอกินหมดแล้วก็เริ่มแผงใหม่ได้เลยโดยไม่ต้องหยุดยา
อ๋อ เข้าใจละ
ขอขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ
การคุมกำเนิดไม่ใช่เรื่องไกลตัว เรียนรู้ปลอดภัยป้องกันตั้งครรภ์ไม่พร้อม ด้วยความปรารถนาดีจากวิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี